ช่วงเวลาที่ผ่านมาที่เราได้มีโอกาสพูดคุยใกล้ชิด พร้อมให้คำแนะนำกับน้องๆสมาชิก DIGITAL VACCINE ของเราในโครงการ YDCC มีอยู่สิ่งหนึ่งที่เราทราบมาโดยตลอด แล้วก็ให้ความสำคัญในการเป็นพลเมืองดิจิทัลที่มากกว่า นั่นก็คือเรื่องของครอบครัวดิจิทัล ซึ่งเมื่อพูดถึงครอบครัวดิจิทัล ก็ต้องขอรวมไปถึงโรงเรียนด้วย เนื่องจากว่าโรงเรียนนั้นเป็นบ้านหลังที่สองที่มีส่วนในการสร้างสมรรถนะทางดิจิทัลให้กับเด็กทุกวุฒิภาวะ ไม่ว่าจะเป็นจากระดับอนุบาลไปจนถึงมัธยมปีที่ 6 ดังนั้นเราจึงต้องการให้โรงเรียน ซึ่งก็หมายถึงครูและอาจารย์ ให้ได้รับความรู้ในการที่จะเป็นผู้ถ่ายทอด สาระและความสำคัญในการเป็นพลเมืองดิจิทัลอย่างมีมาตรฐานอย่างยั่งยืน เราจะมุ่งสู่สถานีต่อไปกันแล้วนะครับ กับโครงการเยาวชนดิจิทัลรู้ทันและเฝ้าระวังสื่อ Young Digital Citizen Creators วันนี้เป็นวันสำคัญที่น้องๆ นั้นจะได้มาแลกเปลี่ยน และก็present ผลงานของตัวเองต่อเพื่อนๆ ทุกโรงเรียนในโครงการ
มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะอย่าไปดูดเข้าใจเปล่า เป็นมะเร็งเป็นอะไรไปทำอย่างอื่นดีกว่า
จังหวะที่ตื่นเต้นก็ใส่ sound ตื่นเต้นเป็น sound effect ไป คือมันจะช่วยให้คนดูรู้สึกง่ายขึ้น รู้สึกกับสถานการณ์เหตุการณ์นั้นว่า เอ้ยกำลังตื่นเต้นนะ
ดูในคอมเมนต์นะเขาก็บอกว่ากินได้ แล้วก็หน้าใสจริงด้วยเราก็เลยเชื่อดู
โห เอ็งไปเชื่อคอมเมนต์ได้ยังไง คอมเมนต์มันเชื่อไม่ได้100%หรอกนะ
กูเห็นคนส่งเข้ามาในกลุ่มอะข่าวอะไรวะ
กูก็เห็นเหมือนกัน เขาแชร์กันมาว่ามึงท้องอะ
แล้วทำไมคนถึงไปพูดอย่างนั้นวะ มันเอาข่าวมาจากไหนกัน
เพราะว่ามันยังดูแบบตึงๆอยู่ หรืออาจจะยังไม่ค่อย relax กัน ตัวเนี้ยมันจะสร้าง character ให้กับคนที่อยู่ในคลิปวิดีโอ
ผมว่าสำคัญมากๆเลยนะครับ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยคนไทยเนี่ยเราใช้ข้อมูลแล้วก็เสพข่าวมากมายจากสื่อออนไลน์ทั่วไป แต่เรายังขาดสิ่งที่เรียกว่าการคัดกรองข้อมูล
คืออาจจะมีความเด่นในเรื่องของการวางมุมกล้องนี่ก็ดีการเก็บเสียงมาและอื่นๆ อันนี้มีจุดเด่นที่เห็นได้ชัดอยู่ แต่ storytelling ตอนนี้เนี่ยยังขาดอยู่อย่างแน่นอน มาติดตามผลงานของน้อง ๆ ที่เข้ารอบในโครงการ YDCC กันได้ ทาง digitalvaccine.me ได้เลยนะครับ